กรี๊ดเบลล่าเสิร์ฟโมเมนต์หลังกล้องกับโป๊บแฟนจิ้นถึงกับฟินสลบ เป็นคู่จิ้นที่แฟนๆเชียร์ให้ spark รักกันมากที่สุดก็ว่าได้สำหรับคู่ของเบลล่า ราณีและโป๊บธนวรรธน์โดยเฉพาะหลังจากที่เบลล่ากลับมาเป็นโสดอีกครั้งในรอบกว่า 9 ปี เสียงเชียร์ให้เปิดหัวใจให้พี่โป๊บดูแลก็ยิ่งดังขึ้นไปอีก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าเคยออกมาตอบไปแล้วว่า ความสัมพันธ์กับพี่โป๊บก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันมากๆ มีคนเข้ามาจีบบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ปักใจกับใครเป็นพิเศษ ตอนนี้ขอทุ่มเทโฟกัสให้การทำงานดีกว่า แต่ถึงในเร็วๆนี้จะยังไม่มีวี่แววว่าจะเกิดการ spark รักกันขึ้นมา แต่ความน่ารักของโป๊บเบลก็ยังเคมีดีเสมอ ตัวอย่างล่าสุดก็จากคลิปช่อง YouTube พลอยแอนเบลของเบลล่ากับคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัว ที่หยิบเบื้องหลังการถ่าย fitting ละครพรหมลิขิต ซึ่งเป็นภาคต่อรุ่นลูกของบุพเพสันนิวาสมาให้แฟนๆได้ชมกันแบบกรุบกริบ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเคมีโป๊บเบลนั้นเกินต้านจริงๆ มีซีนหยอกเอินกันมุงมิ้งน่ารักน่ากรี๊ดเต็มไปหมด จะน่ารักแค่ไหน เอาเป็นว่าไปชมกันด้วยตาคุณเองเลยจ้า